เอาละครับ สำนักงานข่าวตอนนี้ได้รายงานนะว่า Terra Labs เนี่ยไม่ได้มีตัวตนอยู่จริงในเกาหลีใต้ ฉะนั้นเรื่องนี้เกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะครับ
ส่วนข้า คือ COIN NEW MOON
ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้เรามาติดตามข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องของ Terra Labs ด้วยกันนะครับ Terra Labs นะครับก็เป็นบริษัทอีกอันหนึ่งที่ต้องโดนตรวจสอบนะ เขาก็เลยมีการตรวจสอบตั้งแต่เกาหลีใต้นะครับ ไปถึงสิงคโปร์ ที่มีการตรวจสอบอย่างเงี้ยนะครับ เพื่อเขาจะเก็บภาษีย้อนหลังนะครับ แล้วก็เช็คเรื่องของอ่าการทำธุรกรรมทางการเงินต่างๆด้วยนะครับ ผลปรากฏว่าการเก็บภาษีย้อนหลังที่เกาหลีใต้นะครับ มันมีมูลค่า เจ็ดสิบแปด ล้านดอลลาร์นะครับ งั้นบริษัท Terra Labs เนี่ยมันมีความเกี่ยวข้องยังไงระหว่างเกาหลีใต้กับสิงคโปร์นะครับ เนื่องจากว่ามันมีการย้ายนะจากรายงานข่าวคือมันมีการย้ายจากเกาหลีใต้นะครับไปสิงคโปร์ งั้นในตัวข่าวเนี่ยเขาบอกว่าการย้ายเนี่ยนะครับเป็นช่วงเวลาที่ก่อน UST นะครับจะทำการล่มนะครับที่ที่ระบบมีปัญหานะครับ เราก็ทำการล่มนะครับอัลกอริทึมเนี่ยพังเรื่องของ stablecoin มีการล่มนะครับ แล้วเขาก็กล่าวหานะครับว่า Terra Labs เนี่ยทำการย้ายตัวเองไปที่สิงคโปร์ทันที ผลปรากฏว่าสำนักงานข่าว เอส บี เอส เนี่ยของเกาหลีใต้นะครับ ได้เข้าไปล้วงไส้ล้วงพุงอีกทีนะครับ จากจากต้นทางนะครับ จากเกาหลีใต้ไม่พบนะครับว่าบริษัทเนี่ยมีการตั้งอยู่จริง มีแค่การตั้งนะครับในเรื่องของเป็นเอกสารนะครับ ชื่อ Paper Company คือเหมือนกับเป็นแค่เอกสารเท่านั้น แต่ตัวอาคารการปฏิบัติการนะครับ แล้วก็ออฟฟิศเนี่ยมันไม่มีจริงนะครับ เขาก็ก้าวไปถึงสิงคโปร์เลยนะครับ ที่สำนักงานสิงคโปร์ที่อยู่ ยู โอ บี Plaza นะครับ จัดตั้งขึ้นที่สิงคโปร์นะครับ และบริษัทนี้ดูเหมือนแบบเดียวกันเลยนะครับ คือไม่ได้มีเรื่องของอ่าการปฏิบัติงานหรือออฟฟิศเลยนะครับ มีแต่เอกสารเท่านั้นนะครับ พื้นที่เนี่ยว่างเปล่านะครับ ตัวสำนักงานออฟฟิศเนี่ยก็ไม่ได้มีการปฏิบัติงานจริง พนักงานก็ไม่รู้อยู่ไหนนะครับ เหมือนเป็นสำนักงานร้างนั่นเอง ฉะนั้นจุดประสงค์หลักนะครับของอันนี้คือเขาต้องการนะครับที่จะเก็บภาษีนั่นเองนะครับ แล้วก็ตรวจสอบการธุรกรรมทั้งหมดนะครับของอ่า Terra From Lab ตัวนี้นะครับ เอช คิว นะ ฉะนั้นข้อมูลนะมีประมาณนี้นะครับ เราก็เห็นเลยว่าตอนนี้ ข่าวเสียเนี่ยออกมาเยอะมากๆนะครับ แล้วก็พยายามที่จะทำให้ ให้คนเนี่ยทิ้ง LUNA มากที่สุดนะครับ รวมถึงมีการ ประชุมระหว่าง ห้า กระดานด้วยนะครับ ที่จะทำการ ป้องกันนะครับ แล้วก็ทำให้คนเข้าถึง LUNA เนี่ยน้อยที่สุดนะครับ ฉะนั้นเนื้อหามีประมาณนี้นะครับ แล้วสิ่งที่น่าสนใจก็คือว่า LUNA จะเป็นยังไงต่อ ดูในวันพรุ่งนี้ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด อีกทีว่า ผลของ LUNA เนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมในคลิปต่อๆไปด้วยกัน เอาแหละสำหรับวันนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตาม เราก็มีหลายช่องทางนะครับ ช่องทางที่สำคัญที่สุดคือ Line กลุ่ม Line กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community นะครับ แล้วเราก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกัน เรามีกลุ่ม Cryptocurrency Community นะครับ เราก็มีกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งชื่อ LUNA นะครับ ทักมาที่เพจ เรามีหนึ่งสปอนเซอร์นะครับ สปอนเซอร์ตัวนี้ชื่อว่า เอ็ม ซี Miner Service ใครอยากใช้บริการเกี่ยวกับเครื่องขุด คุณก็สามารถที่จะซื้อขาย ฝากขุดได้นะครับ ซ่อมได้หมดเลยนะครับ สนใจก็ทักเข้ามาที่เพจแล้วกัน เดี๋ยวผมส่งลิงก์กับ คิว อาร์ Code ไปให้ เอาแหละสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็หวังว่า LUNA หรือ TERRA นะครับ จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin Moon สำหรับวันนี้
He's been playing around that cage.
Yeah.
Yeah, find it around.
Okay, and just measure how long
No, the diameter.
the diameter.
How round it is.
All right, okay, I'll do that now.
Thanks, I'll wait.
All right.
Thanks.